อ่าไหนดูสิคะ
นี่เอาน้ำใส่นะครับ
เออ
แล้วก็ทำพืชเพาะพันธุ์ ทำพืชเพาะพันธุ์ดีกว่าทำพืชเพาะพันธุ์ทำพืชเพาะพันธุ์
เพาะพันธุ์อะไรคะ
เพาะพันธุ์กะเพราค่ะ
อ๋อเพาะพันธุ์กะเพราเหรอคะ
นี่ไง กะเพราเอาก็ดูมันก็จะลอยอยู่ในนี้
อืมสิ อ๋อป่ะ
นี่
อธิบายให้แม่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เนี่ยพวกนี้ก็คือเม็ดดอกกะเพรานะคะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะไปเอากะเพราแก่หรือกะเพราอะไรที่ดีๆเนี่ย มาใส่กัน
อืม
เนี่ยแหละครับ
อ๋อไหนขอดูตรงมือตรงนี้ ชึ้งโอเคเห็นแล้ว
นี่แหละครับ เนี่ยก็จะเอาไปใส่กัน
แล้วมันจะโตให้เหรอคะ
โตให้สิค่ะ
อ๋อ
นะเพราะว่าน้ำเนี่ยจะทำให้ ต้นไม้โต
อืม อืม
ต้นไม้เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญต่อโลก
โอ้ต้นไม้นี่เป็นสิ่งสำคัญต่อโลกเหรอคะ
ค่ะ
สำคัญยังไงคะ
สำคัญแบบที่กะเพราสำคัญ เริ่มเป็นสมุนไพรอ่ะ
อ๋อเป็นสมุนไพรนี่คืออะไรคะ
สมุนไพรก็คือเป็นของชนิดหนึ่ง
อืม
ต้องทำให้เราหายป่วยหรือหายอะไรได้
อืมอืมอืม
สมุนไพรอ่ะ
อ๋อ
นี่แหละสมุนไพรเขาจะเรียกแบบนี้ทั้งหลาย
อ๋อ สมุนไพรคือแบบนี้ใช่ไหม แล้วนอกจากกะเพราเป็นสมุนไพรแล้วมีอะไรเป็นสมุนไพรอีกไหมคะ
ยี่หร่า
ยี่หร่ารู้จักยี่หร่าด้วย แล้วมีอะไรอีก
นี่ไงค่ะ
<chuckles> ตรงราวตากผ้าด้วยคะว่าไงคะ
มันก็จะเปื้อนนิดหน่อยอะครับ
<chuckles> แล้วแม่ต้องรอกี่วันเราต้องรอกี่วันคะเราถึงจะได้ต้นกะเพรา
นานเลยล่ะค่ะ
นานนี่ขนาดไหนคะ
นานมากๆเลย
นอนตื่นหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
เหรอ
วันหนึ่งก็ กลายเป็นต้นน้อยๆ
อ๋อ
ก็จะโตขึ้นมาโตขึ้น
อ๋อ <chuckles>
นี่ค่ะ
ค่ะ
ดูสมุนไพรเริ่มจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
โอ้โฮ
ถ้าพี่เด็ดสมุนถ้าไป คอยแย่งสมุนไพรมาจากต้น
ปวดฉี่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอเค
เนี่ยนี่
ถ้าปวดฉี่อย่าลืมนะคะว่าต้องไม่อั้นฉี่
ไม่ชอบสมุนไพรเล็กๆเลย
อืม
มีแต่ให้สมุนไพร มีให้สมุนไพรชอบจังเลยค่ะ
อืม อืม อืมชอบจังเลยเหรอคะ
นี่ไง
อืม
สมุนไพรจะทำให้เราหายป่วย
อืม